เฮ้ยโปมาเหรอ ของกูของกู
พี่เด็กผมได้ไปพี่ผมได้ไป
พี่
สวย โทษ
เฮ้ยจะตายเหรอ
พี่
อย่าไปคิดแบบนั้นเลยพี่
ข่าวอ่ะเฮ้ย
คนเล่นไม่มาเบียด
ตีสนองออกแล้วเหมือนกันตีสนองก็เริ่มออกแล้ว
เฮ้ยกลัวอะไรอ่ะมันกลัวเราเหรออุ้ยพี่ไปเดี๋ยวผมซ้ำให้
แตก
อ๋อเฮียตำนานภูเขียวไอ้สัตว์ อย่าตังกูอย่าแย่
อัพจีเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮลมีเฮลมี
ผม
เฮลมีเฮลมี
ที่พี่ยิงมาตรงนี้ใช่ปะ
แตก
ไม่เข้าหลังกูได้เหี้ยนี่ได้ กูก็ตีน เข้าหลังกู
โอ้ เอายาดีก่อน
ไหนวะ
หน้าบ้าน
ไหนวะ
ไอคนที่สั่งเจอกู
มันไปข้างบ้านเราเนี่ยมันวนกลับมามันวนกลับมามีเงินเนี่ย
ไม่เห็นคนเลย
โหลโหลฉันที่
ไม่มีแล้วอยู่กับมึงหมดแล้ว
โหลที่ไหน โหลฉันที่
เอาเงินที่ว่าพีมา
เปลืองด่า
เอ้าคลิปก็ยังไม่หมดนี่หว่า
ไม่มีของ
แล้วใช้
ทำไมมันไม่ปั๊มให้อ่ะ
ไม่มีของหรอก ทรงขายหน่อยเว้ยของเราเต็มคลังเลย เอ้ยยังมีใครเอากระถางทองไหม ของมาหาของให้หมดนะ
ไป หลังกระบะมา โอ้ เฮ้ยหลังพร้อมแล้ว
เฮ้ยโอ้โหกูแตก
ไม่ให้กูไอ้
พี่มาลองซ้ำได้ปะล่ะ
บ้านแรกมีอะไรอ่ะบ้านแรกมีอะไรอ่ะ
ร้านรถ ร้านรถร้านรถร้านบ้านอะไรไม่มี เฮ้ยพี่
ที่ต้องกูที่
ไม่ได้ไม่ได้
แตกหนึ่งแก๊งหน่อย
ให้ผมยิงไหมล่ะ
ไม่ต้องยิงหรอกนะ
โอ้ตีไม่ได้อยู่ดีผมต้องออกเข้าใหม่
พี่ดึงตีหน่อยพี่
ยื้อให้นานมากยื้อให้นานมาก
จริง
ตัวชมพูนั่นมันคือใครวะทำไมมันยิงโหดงั้นนะ
อยากรู้ปะล่ะ
โหตรงไหนวะเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะ
มันผมกินยาวิ่งอยู่คายยาวิ่งเลยกระโดดป่าดเลย
เหลือพี่ MP5 เต็มเลยพี่ก๊อต
โลกกูเล่นอยู่เนี่ยกูเล่นกับอยู่กับ MP5 เนี่ย เฮ้ย ติดบั๊กเฉยเลย
พี่ก๊อต MP5 3ตัวพี่4ตัว
เฮ้ยโปมาเหรอ
ตัวหวาน
ของกูของกูของ
พี่ได้
พี่ดึงตีมยัง
กู
ผมได้ไปพี่ผมได้ไป
สวย
ดึงตีมยัง
พี่รับผมหน่อยปะ
เล่นไม่ได้อีกผมช่วยไม่ได้นะเล่นไม่ได้
พี่ถอยรถมารับผม พี่
เฮ้ย
พี่ตัวแล้วพี่ไปพี่ไปไปพี่ไป ไปพี่ไปไม่ต้องรอไปก่อนพี่ ไปเลยพี่เช่าหรูเลย พี่โดนพี่
เฮ้ยโปมา
ผมเอ้ยพี่โป้เฮีย
กูเก็บก่อนละเฮ้ย
พี่ผมโดนโปเฮ้ยเอ็มไฟหลอดเขียวด้วยพี่ เก็บเลยพี่ไม่เก็บเอ็มไฟหลอดเขียวพี่ กี่ตัวพี่ พี่ไป พี่รอดปะ
รอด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 กำลังจะรีตัว
โปไม่เล่นปืนอะไรอ่ะ
น่าจะ MP5
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เราไปขึ้นหน่อย ไอ้เกมไป
ไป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 
ขึ้นหน่อย
go go go
ตายหนึ่ง
ไอ้เฮียกูลืมชักแม็กโทษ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 
พี่พี่
เฮ้ยจะตายอ่อนมาแล้ววะ
พี่ยังไม่ พี่ยังไม่ยิงสักนัดเลยพี่
ไอ้เกมได้
รู้ข่าวอ่ะเฮ้ยรู้ป่ะ
พี่คนเล่นพี่เล่นมาพี่
ไอ้บัสไปเก็บมาไอ้พี่
เฮ้ยอาบี
เอาพี่
วิ่งมาพี่
เฮ้ยอาบี อาบีพี่อาบีอยู่บนบ้านหรูพี่อย่าเล่นพี่อย่าเล่น
มารถก่อนเราอยู่พี่รถก่อนเราอยู่พี่ขึ้นรถก่อนมาพี่
พี่ขึ้นรถเกาะพี่ขึ้นรถเกาะพี่ขึ้นรถเกาะ
เออ
อุ้ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้กลัวขี้แตกไอ้เหี้ยขี้ทะลักอ่ะ
พัดเอ็มบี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 
เฮ้ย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 
เพิ่งโดนยิงเองนะ
ไอ้เนี่ย
เนี่ยมันยิงกันแล้ว เฮ้ยมีห้าจริง
โอ้โหไอ้เหี้ยดูบ้านหรูดิ
ฮะ ฉันไม่ไปคืออะไรงง เอ้ยตีเนี่ยเล่นได้ปะ
บ้านหรูเลยทีนี้
ผมมีตังค์580ผมยอมสุ่มกล่องให้เลยนะเนี่ยสุ่มกล่อง590ให้ ขอดีๆขออีกได้ไหมแอดมิน
อุ้ยลั่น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 
กล่อง590กูเคยสุ่มได้ MP5 ด้วยกูนี่มันดวงดีจริง
อุ้ยตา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 ย
มาแล้วพี่ โอ้พี่เหี้ยผมสุ่มกล่องอยู่
ไอ้เหี้ย ปืนกูลั่นใส่หัวมันสองนัด
มาดิออกมาดิ ก็ออกมาดิแบบมึงสดอะพี่อะไรอะ เหี้ยชี้มันก็มาช่วยหน่อยได้ปะเนี่ยอีโก้ได้
ไม่ได้ถามดึงที่มือ
ไม่ถามไรเวนปึ๊บปึ๊บที่เราลั่นหัวใส่มันนะพี่ มึงมาที่งานพี่ให้กูเพื่อน
โอ้กูเตะไอ้เหี้ยกูตก
เว้ย ขออนุญาตลงท่อเด้อ
ไม่มียานะ ไหวแล้วมันคมนะ
นี่หมัด พูดขนาดนั้นเลยว่าไม่กินน้ำยาแล้วนะพี่ตัว MP5 อ่ะ
MP แดกยา
มันเล่น2 โมงแล้วพี่ลงมาได้เลยพี่
อุ้ย
ตายพี่ตายไม่ถึงสวยพี่
หลักกำชาบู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 
พี่ตัด พี่ออก2 โมงเด้อ2 โมงก่อนเด้อ
มันมาพี่มันมาพี่ชาย ทำนี่โดนหัวเลย
ตัดกระสุนเลยเหรอพี่ มันต้องผมมันต้องอยู่มือผมผมรับกระสุนได้อยู่พี่ผมรับกระสุน
กูแตกไอ้เหี้ยมันคมยังอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ คมกว่าเยอะพี่ผมคมกว่าเยอะผมคมกว่าเยอะพี่ผมคมกว่าเยอะ
ว้าย
อย่าละกำสบู่ให้มากนะเดี๋ยว
กูหลับ กูเล่นโยคะอยู่ข้างล่าง
เช็คนี่มันเช็ค ไอ้เหี้ยสองโมงกูตกไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้ยิงเลยสองโมงกูเนี่ยไอ้เหี้ย เป็นแม่ สองโมงกู ปึ๊บพี่ตอนยิงผมจุกอยู่ ปึ๊บมันกูเป็นสเต็ปอะไรเลย